มาครับ มากิ๋นป๋าเผาตวยกั๋นนะครับเน่อ สุดยอดนะครับ มานี่ครับ ผักก็มีนะครับผม น้ำจิ้มสองอย่างนะครับ แล้วก็มีหยังก็ หมี่ลวกนะครับผม มานะครับ น่ากิ๋น น่ากิ๋นมากครับ เปิดออกมาครับผม จิ้มกำแรกครับ ใส่ป๋าลงไป ครับผม น้ำจิ้มนะครับ สองอย่างเลย ผสมเลย ผมชอบครับผม ใส่ผัก ห่อผักนะครับ โหระพาครับ มาครับ มากิ๋นตวยกั๋นนะครับเน่อ ป๋าเผาลำๆ ครับ สุดยอด กิ๋นกำนะครับเนาะ น้ำจิ้มต้องใส่นักครับ ปะโถ อะหยังก่อนี่ หมี่เนาะ ใส่ผักลงไปครับ ม้วนลงไปครับ ม้วนเข้าไปครับ ปี้น้ำจิ้มหน่อย คำโตๆ อื้อหือ อร่อยครับ ป๋าเผาครับผม น้ำจิ้มผสมกั๋นครับ สองสูตรครับผม อื้อหือ โหระพาครับ เผาด้วยนะครับ เอานี่ เอาอีกแล้ว ตะไคร้นะครับ ยัดเข้าไปในท้องนี้นะครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับผม ลำแต๊ครับ ลำ แปลว่า อร่อย มาครับ มากิ๋นปลาเผาตวยกั๋นนะครับ สุดยอดแต๊ๆ ละ